สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาชมขมิ้นขาวที่ขุดมาได้นะคะ เราปลูกไว้ เมื่อปีที่แล้วนะ ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้ว แล้วเราก็ได้ขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นนะคะ ได้เยอะมากเลยนะคะ จากเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีสักประมาณ1 กิโลนะ ตอนนี้นะทุกคน เต็มเนี่ยเต็มในนี่เลยนะโอ้ยซูมก็เยอะไป เวลาเราไม่ซูมก็ <laughs> มองไม่ค่อย ขอโทษขออภัยเนาะภาพไม่นิ่งเลย นี่นะคะ เยอะมากเลยนะคะ เต็มตะกร้าเลยพี่ชาย สวัสดีค่ะ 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 มินตรา สวัสดีค่ะ พี่เหนือระวี สวัสดีค่ะ ขมิ้นขาวปลูกเองนะคะ เนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีสักประมาณ1 กิโล นี่เยอะมากเลยนะ วันนี้ขุดขมิ้นขาว พี่ชายบอกสวัสดีครับคุณมินตรา มินตราก็เทพบุตรสวัสดีค่ะ นี่ดูหนูขุดขมิ้นขาวดูมือพองหมดเลย พี่กัลยาสวัสดีค่ะ วันนี้ <laughs> ขุดขมิ้นขาวนะที่ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วอะค่ะ เมื่อปีที่แล้ว เมื่อปีที่แล้วมีสักประมาณ1 กิโลนะ สวัสดีครับคุณเทพบุตรจาก พี่โจพี่กัลยานะคะ พี่ชายก็สวัสดีครับคุณกัลยา พี่โจบอกว่าพี่เหนือระวีน้องมินตาสวัสดีครับผม นี่เต็มตะแกรงเลยนะคะ ประมาณ4 กิโลนะได้เพิ่มจากของเมื่อปีที่แล้วเนาะ เมื่อปีที่แล้วอ่ะมีประมาณ1 ปีนี้ได้เพิ่มนะ ใช่ค่ะหนูเอาไว้ทำพันธุ์ต่อเนี่ยที่หนูไปขุดมา เพราะว่า ปีที่แล้วว่าเอาไปปลูกกลัวจะไม่ได้เนาะ กลัวไม่ได้ ปีนี้ก็เลยพอเห็นได้เยอะปุ๊บเนี่ยเราลงทำพันธุ์ได้แล้ว แล้วก็เราเริ่ม ปีนี้ให้กินให้เก็บกินไปนิดเดียวนะ ไม่ได้ให้เขากินเยอะกลัวจะหมดกลัวไม่ได้พันธุ์ ปกติอ่ะเนี่ยถ้าเป็นอ่อนๆนะคะเนี่ยถ้าเป็นอ่อนๆนะเขาก็จะไปจิ้มกับ ลาบก็ได้ หรือว่าเต้าเจี้ยวหลนหรือว่าปลาร้าสับ หรือแจ่วบองอะไรอย่างเงี้ยนะ หนูก็เลย เป็นคนชอบกินสมุนไพรด้วยไงก็เลยสรรหาที่จะเอามาปลูกเนาะ เวลาเราไปซื้อที่เขาปอกไว้แล้วอ่ะจะน้อยมากเลยนะคะลุงคำลาสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ กินกับเต้าเจี้ยวหลน อร่อย แต่ต้องเป็นอ่อนๆนะ อันนี้เขาแก่แล้ว อันนี้จะเป็นอันที่ไว้ทำพันธุ์ได้แล้วนะคะ ไว้ทำพันธุ์ หนูก็ไปขุดขึ้นมา3กอ โอ้โห ไม่อยากจะให้พูด นี่ ดูมือหนูนี่ หนู ปวดมากเลยเนี่ย ปวด เพราะว่าใส่ถุงมือไม่ได้นะตอนขุด พี่โจบอกว่า หนุ่มคำรา สวัสดีครับผม ตอนขุด ฉีดหล่อๆให้ดินออกจากเหง้าขมิ้นน่ะ แล้วเราถึงจะค่อยๆงัด เขาขึ้นมา แล้วเขาก็จะขึ้นมาเป็น พวงพวงใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วหนูมานั่นออก เนี่ยเขาจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของการที่หนูได้ปลูกเองนะ เมื่อก่อนเนี้ยได้ซื้อกินนะคะ 20 บาทก็นิดเดียวเนาะที่เขาปอกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ไปซื้อพันธุ์เขามาประมาณ1 กิโลนี่แหละ พอตกมาปีนี้ ได้ ตกมาปีนี้ได้พันธุ์ขึ้นน่าจะประมาณ3 หรือ 4 กิโลอ่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วหนูจะขยายพันธุ์ จะปลูกให้เป็นแปลงนะคะ จะปลูกขมิ้นขาว1แปลง แล้วก็จะขุด ร่องปลูกดอกกระเจียวหวาน1แปลงกับเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ เพราะกระเจียวหวานหนูทำไว้เมื่อปีที่แล้วนี้เขาแตกกอใหญ่เลย มาปีนี้หนูรู้แล้วว่าเราจะแยกแบบไหน แยกแบบไหนก็ <laughs> เราก็จะมีสมุนไพรกินตามฤดูกาลเลยเนาะ แต่ยังไม่ได้ศึกษาว่า ขมิ้นขาวเขาขุดฤดูไหนเนาะขมิ้นขาวเขาขุดฤดูไหน ยังไม่ได้ศึกษา แต่ รู้วิธีปลูกแล้วว่าปลูกประมาณไหนระดับไหน ไม่ต้องปลูกลึกนะคะ พี่เหนือระวีหรือว่าน้องมินตาบอกว่าน้องกะโจ้น้องกัลยาสวัสดีค่ะ หนุ่มคำลาบอกมินตาดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงคำลานะคะลุงคำลาขมิ้นขาวเนี่ยของปีที่แล้วนะ อ๋อ ถ้าใบร่วงหมดก็ขุดได้เลยใช่ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นครั้งแรกของการปลูกเนาะ แล้วหนูก็ไม่กล้าขุด ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> พอรอบนี้ ปีหน้าคิดว่าน่าจะดีกว่านี้ แล้วเราจะใช้ผสมดินให้เขาไอ้นี่ง่ายกว่านี้ ปีนี้หนูไม่รู้ว่าจะต้องใช้ดินยังไงไง หนูก็เลยเอาไปปลูกไว้ตรงเนินตรงนั้นเนาะ มันจะเป็นเนินๆหน่อย แล้วก็มีคล้ายๆกับว่าเราจะเผาตออะไรตรงนั้นด้วยไง ก็เลย ได้เยอะขนาดนี้หนูก็ดีใจนะ ได้เขารู้สึกว่าเขาสมบูรณ์มากเลยอะเราไม่ต้องไปดูแลใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องรดน้ำด้วยนะ เพราะว่าเราปลูกช่วงฤดูหน้าฝนเนาะ ปลูกเรื่องของหน้าฝน ไม่ต้องห่วงเรื่องการรดน้ำหรือว่าอะไรเลย นี่ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ <laughs> เป็นการที่เราทำอะไรแล้วสำเร็จเนี่ยจะดีใจมากๆเลยนะคะ 2 วันวันนี้ชีวิตวุ่นวายนะ นี่หนูอยากให้พี่ๆดูอะไรอีกนะ นี่หนูเตรียมจะตากกล้วยนะคะพี่ๆ กล้วย เมื่อวานนี้นะคะ หนูจะให้ดูอะไร อ้าวทำไมนิ่ง นี่หนูจะให้ดูนะคะ กล้วยเต็มเข่งเลยนะคะ เมื่อวานนี้หนูต้องไปแบกกล้วย <laughs> โอ้ชีวิต หนูจะเนี่ยดูเลยลูกกล้วยนะคะ จะเอาไปตากรอสุกเนี่ย รอบนี้จะตากกล้วยด้วย แล้วก็ขมิ้นขาวที่ได้รอบนี้ก็จะเก็บเนี่ย ผึ่งและผึ่งลมไว้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วผึ่งลมไว้ แล้วหนูก็จะไว้ทำพันธุ์ ดีใจมากๆเลยสำหรับการ ใช่ค่ะพี่โจมีความสุขมากๆเลยค่ะ ใช้ชีวิตแบบนี้หนูว่า เป็นความสุขที่เราแบบว่า ตอนเราเริ่มมีอายุขึ้นนะเราอยากอยู่แบบนี้ไงคะ พอ <laughs> ผลผลิตอะไรออกมาแต่ละอย่างอ่ะหนูดีใจมากเลยนะ ใช่ค่ะไม่ต้องห่วงเลยเรื่องสารเคมีเราไม่ใช้เลยนะคะ มีความสุขกับการที่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้มากๆเลยนะคะ1 ปีกว่าๆที่เรา ชาติด้วยตัวเองเนาะเรารู้เลยว่า มู ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มินตาบอกสวัสดีลุงคำลา มูย่าขมิ้นขาวอุ้ยคนพูดภาษาอังกฤษเป็นก็ไม่มาเด้อมูย่านี่มูย่า banana เนาะกล้วยกล้วย เรื่องกล้วยกล้วยเนาะบ้านนี้ก็มีแต่เรื่องกล้วยกล้วย เครือเนี้ย15 หวี เต็มเข่งเลย อันนี้ในตะกร้านี่ก็คือขมิ้นขาวนะมูย่า Thank you my friend thank you so much <laughs> บานาน่านะคะ มาดาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดาม มาดาม ขมิ้นขาวที่ขุดเมื่อเช้านี้ มาดามดูผลงานนี่ ดูมือหนูนี่เก็บเนาะ มาดามบอกสวัสดีค่ะ น้องกัลยา สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาดาม ขอบคุณนะคะ วันกล้วยนะมาดาม <laughs> เดี๋ยวหนูจะตากกล้วยอีกแล้วเนี่ยมาดามดูกล้วยหนูนี่ดูลูกกล้วยหนูเนี่ย นี่ยังเล็กนะ หวีใหญ่หนูเอาไว้ข้างล่างไงหวีใหญ่ๆหนูเอาไว้ข้างล่าง พี่โจพี่กัลยาบอกสวัสดีพี่มาดามครับ สบายดีนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ มาดาม ขมิ้นขาวเมื่อปีที่แล้วอะที่ปลูกอะประมาณ1 กิโล อยากกินมากโอ้ยน้องสงสารคนไกลจังเวลาเราขึ้นไลฟ์อะไรสุกแล้วเนาะหนูก็เลยเอามาปอกใส่ตู้เย็นอะหวานไม่เหมือนที่เราไปซื้อเขาเนาะมันสุขใจบอกไม่ถูกเลยเนาะกับการที่เราได้อยู่แบบนี้เดี๋ยวรอถั่วดำกับเนี่ยแตงไทยกับฟักทองก็กำลังงามแล้ว แล้วก็ถั่วฝักยาวก็เลื้อยขึ้นค้างแล้วหนูเห็นแล้ว น้องบูม สวัสดีค่ะ โอ้คิดถึงคิดถึงนะคะ น้องบูม หนูเห็นแล้วเมื่อวานแต่หนูยุ่งมากเลยมาดามเมื่อวานนี้นะตัดกล้วยเข้าสวนเร่งถางหญ้าอะไรก่อนที่จะถึงหน้าฝนนะเจ๊พรสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ <laughs> อวดเขาเนาะนี่เดี๋ยวจะตากกล้วยอีกแล้วเนาะไปเห็น <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยพี่ๆทุกท่านว่ามีปัญหาแน่เลย หนูอ่านคอมเมนต์ใครไม่นี่หนูขอโทษขออภัยนะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตหมุน พี่ๆหมุนกันไหมเนาะตั้งแต่มีลมนี่แหละ สัญญาณอินเทอร์เน็ตงอแงเนาะไม่เป็นไรนะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ เจ๊พรทักทายลุงคำลา พี่โจพี่กัลยาบอกสวัสดีครับผมเจ๊พร สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะ ใช่ไหมน้องพี่ว่าแล้วเนี่ยเน็ตสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นทั้งวันเลยนะวันเนี้ย โอ้ดีใจอะไรกับน้องบูมเนาะขอแสดงความดีใจด้วยคนนะคะ ขอแสดงความดีใจด้วยคนนะคะ ทุกท่านเน็ตหมุนไหมคะถ้าหมุนหนูจะได้ลงนะคะ ชีจี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาดามบอกไม่หมุนใช่ไหม เจ๊พรบอกสวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะขอบคุณมากๆเลยฉีจี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ น้องบูมบอกพี่โจพี่กัลยาสวัสดีครับผมจากน้องบูมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไปซื้อเขามา ปีนี้เป็นของเราแล้วได้เยอะขนาดนี้ก็ดีใจนะคะ ใช่ค่ะ ตอนขึ้นรอบแรกตก เข้าไม่ได้ก็เลยขึ้นใหม่อันนี้ขึ้นใหม่นะคะ วันนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตงองแงนะ เจ๊พรบอกคุณชีจี้สวัสดีค่ะชีจี้บอกคุณ เจ๊สวัสดีค่ะพี่กัลยากับพี่โจบอกคุณชีจี้สวัสดีครับผมมาดามบอกสวัสดีค่ะชีจี้ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย กล้วยจะได้ตากแล้วรอบที่แล้วสุกจะตากไม่ได้พอดีพี่มาจากคลองแปดเนาะพี่ผัดไทยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็เลยให้พี่เขาเอาไปที่คลองแปดเขาก็ไปตากนั่นแหละ เนี่ยนะอวดไม่เบื่อเลยนะกล้วยเนี่ยดูลูกกล้วยนี่นะกินเนี่ยใครกินในลูกเดียวนี่จบเลยนะ ลูกเดียวนี่จบเลยอิ่มเลยค่ะ นะพี่ผัดไทย ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่แวะเข้ามาเอาสะดวกนะคะมัดรวมนะคะจากพี่ผัดไทย เอาพี่ๆสะดวกเลยนะคะหนูว่าบางครั้งหน้าไลฟ์ไม่ค่อยได้เข้าจริงๆเลย หนูยุ่งกับงานในสวนหนูไม่อยากให้พี่ๆดูหน้าหนูเลยทุกวันนี้ เนาะเราไม่ต้องสวยเนาะแต่เราใช้ชีวิตแบบว่า ไม่ต้อง มีโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ผัดไทย ขอบพระคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลย คะบ้านเมืองสิงห์มาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หนูก็ ไม่มีอะไรจะมอบให้เนาะก็จะมอบแต่ความสุข มอบธรรมชาติมอบแดนไกลที่อยู่เมืองนอกเนาะ <laughs> มาดามสู้ๆนะมาดาม มาดามหิมะละลายแล้วเราก็เริ่มปลูกผักเลยนะถ้าหิมะละลายแล้วอะ ปลูกผักไม่มีเหงาเลยนะมาดามหนูบางทีหนูจะขึ้นไลฟ์หนูก็ต้องแล้วให้พี่ๆดูหนูไปถากหญ้าไปฟันกิ่งไม้ ถ้าพี่ๆเห็นหนูหนูก็จะต้องโพกหน้าใส่งอบ ปิดหมดนะ <laughs> หนูก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์ หนูก็ถ้าหนูสะดวกว่างหนูก็ขึ้นไลฟ์อย่างเมื่อเช้าเนี่ยหนูไป ฟันต้นข่อยมาเนาะต้นข่อยเนี่ยเป็นอะไรที่เราจะไอ้นี่ยากมากๆเลยนะคะพี่ๆ เพราะฉะนั้นอย่าให้เขาโตเนาะ ยังหนาวอยู่ใช่ไหมหนุ่มคำล่าบอกมาดามดีครับ ขอบคุณนะคะกราบขอบพระคุณมาดามกราบขอบพระคุณลุงคำลาขอบคุณพี่ๆทุกท่านนั่นแหละที่ไม่เคยทิ้งเนาะ สาวเมืองสิงห์ คอย support คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดแม้ว่าไม่ค่อยมีเวลาเนาะ แต่ถ้าตรงนี้สำเร็จนะคะ พี่ๆทุกคุณย่าคะสวัสดีค่ะถ้าตรงนี้สำเร็จนะรับรองว่า จะเป็นสถานที่ที่รองรับพี่ๆได้ แวะเวียนมาเที่ยวชมได้เลยนะคะถ้าตรงนี้ตอนนี้หนูไปเอาแบบการขุดบ่อมาแล้วนะแบบขุดบ่อหนูได้มาแล้วหนูจะทำเป็นศาลากลางน้ำด้วยนะคะพี่ๆศาลากลางน้ำด้วยทำสะพานให้พี่ๆเดินไปนั่นได้แบบมาแล้วแล้วทีนี้ก็รออย่างเดียวเลย ว่าเขาจะมาขุดให้เราวันไหนแค่นั้นแหละ พี่วันเพ็ญสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่วันเพ็ญขอบคุณนะคะ <laughs> ไปหาเขาไปแอบๆเนาะ <laughs> ไปแอบฟังเพลงบ้างอะไรบ้างเนาะ ขอบคุณนะคะพี่วันเพ็ญขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าหนูทำตรงนี้สำเร็จนะใครผ่านไปผ่านมาสิงห์บุรีแวะมาหาหนูได้เลยนะคะ แวะมาได้สบายเลยไม่เกิน2 ปีนี้หนูคิดว่าสิ่งที่หนูคิดไว้หนูจะต้อง ทำให้สำเร็จให้ได้ตอนนี้ต้นไม้ก็สำเร็จไปเยอะแล้วผลไม้หรือว่าพืชผักอะไรนะ ที่หนูปลูกอะ ได้ผลผลิตเยอะแล้ว มันก็เป็นการเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะสิ่งที่หนูทำนะคะ ได้ได้ได้เลยค่ะ ได้เลยคุณย่ามาเอาพันธุ์ผลไม้มาเอาพันธุ์ผัก หรือว่าคุณย่าจะเอาหน่อกล้วยเอาอะไรมาได้เลยนะคะ แต่หนูว่า ถ้าไกลอ่ะหนูฝากพี่นพเอาไปให้คุณย่าดีกว่า คุณย่าแว้นมาเอาที่สาขาที่ตรงบางปะหันดีกว่า แต่ถ้าคุณย่าก็นั่งรถมากับพี่นพดีกว่าเนาะเพราะว่าอยุธยามาสิงห์นะไม่ใกล้นะคุณย่าขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงอะ แต่คุณย่าอยากได้บอกได้หนูฝากพี่นพไปให้ได้เลยนะคะ หนุ่มคำล่าบอกว่ากัลยาดีครับนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าพร้อมก็ยกมือบายบายกันได้เลยนะคะ คุณย่าถ้าคุณบ้านฟ้าหนูอ่ะคุณย่าบ้านฟ้าหนูก็ Aree เนาะ Aree อ่อนเจริญนั่นแหละค่ะพี่สาที่พี่สามีนะคะถามพี่สาก็ได้นะใช่มันหมุนหมุนนี่แหละมาดามหมุนเป็นช่วงๆหนูขออนุญาตลงนะคะ ยกมือบายบายกันได้เลยขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะบ๊ายบาย